เฮ้เฮ้ <laughs> นอนไลฟ์เลยนะคะวันนี้ มา สวัสดีฮันนี่นะคะสวัสดีนะคะ ฮันนี่โทสนะคะสวัสดีคุณจันอัมพรสวัสดีคุณมานิตานะคะคุณวันวิภานะคะคุณมนนะคะ พี่มะเหมี่ยวสาวสวยรวยทรัพย์นะคะคุณวริษฐานะคะคุณสาวิตรีนะคะคุณแม่ตุ้ยจ๋านะคะคุณจอสซี่โซ ถ้าไม่อ่านผิดจะขออภัยด้วยนะคะคุณสุธารัตน์นะคะคุณพอล่าค่ะคุณบุษราทิพย์นะคะคุณวริยานัทนะคะสวัสดีคุณกิ่งแก้วนะคะคุณพรพนานะคะลูกดาสวยรวยมหาเสน่ห์นะคะสวัสดีคุณกิติระวีนะคะสวัสดีนะคะครูปาปริสาบ้านครีมสวัสดีผอ.แมวโชติกาค่ะ เดี๋ยวลงอ่างให้ดูนะลูกนะ สวัสดีคุณแมวดอยนะคะครูจิราพรนครวงศ์นะคะสวัสดีคุณชัดจิรานะคะน้องนุ่นนะคะคุณนิวจิดาภานะคะคุณสมสุรีคุณสุตานอมนะคะคุณจิราพรทุกจิราพรเลยนะคะคุณรัตนาคุณพัทธิดานะคะคุณรพัฒดานะคะคุณดานะคะดาเศรษฐีใหม่ร้อยล้านนะคะพี่จินตนาแซ่ตั้งนะคะคุณพิมพิรานะคะคุณรุ่งนภาคุณวาสนานะคะคุณมานิตานะคะ คุณสุรการค่ะนะคะลูกตุ๊กตานิสาวนาค่ะ เฮ้สวัสดีนะคะ ครูเอี่ยวสุริยะโสภากุลคุณจันอมพรนะคะสปป.ลาวด้วยนะลูกนะสบายดีทุกคนเลยเงินทองไหลมาเทมานะคะคุณหทัยรัตน์คุณนิชาภานะคะโอเค นะคะพาดูห้องพักก่อนนะคะตอนนี้ครูอยู่ที่นะคะปราจีนบุรีนะคะแล้วก็ครูมาธุระแล้วก็ไม่เสร็จนะคะแล้วก็ตอนนี้เราพักอยู่ที่นี่นะคะลืมชื่อไปละนะคะซึ่งห้องพักดีมากเลยนะคะ ดีมากนะคะ มีอ่างนะคะ แอบซีทูเล็กๆนะคะเมื่อก่อนนะคะนะคะไปนะคะจะนอนนะคะ อารมณ์เคยเป็นไหมคะอารมณ์เคยเป็นไหมจะนอนนะคะอุ้ยส้วมนะคะส้วมอย่างดิจิตอลเลยค่ะคุณ นะคะ นะอารมณ์แบบว่าเมื่อก่อนจะนอนใช่ไหมลูก นะคะดูที่อะไรก่อนคะ ดูที่ราคานะคะไม่ได้ดูที่คุณภาพนะคะว่าจะนอนอะไรก็นอนไปเถอะอันนี้ขนตารุ่นบางเบานะลูกนะรุ่นธรรมชาตินะคะ <laughs> ธรรมชาติหนึ่งแล้ว นะคะสวัสดีคุณโสใช่ไหมนะคะพาดูห้องก่อนนะคะอยากบอกว่าเมื่อมีความสุขนะคะทุกอย่างมันก็เสกได้ที่นี่ดีนะคะรู้สึกเหมือนอยู่บ้านนะคะ นะคะ นี่นะคะในส่วนของโรงแรมนะคะกว้างนะคะเล่นหมากเก็บกันได้เลยทีเดียวนะคะ นะคะดิฉันก็ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะคะสำหรับการที่จะมาพักผ่อนนะคะไม่ได้มาคือเพื่อมาพักผ่อนนะคะมาเพื่อว่านะคะมาธุระนะคะแต่ว่านะคะเนื่องจากนะคะไม่อยู่นะคะคนที่เราจะต้องมาธุระด้วยไม่สะดวกนะคะก็เลยนะคะ เขาเรียกเขาไม่ว่างไม่ใช่ว่าไม่สะดวกไม่ใช่ไม่ว่างสิเขาเรียกอะไรติดธุระนะคะก็คือต้องว่างอีกทีพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะก็เลยนะคะรอพรุ่งนี้นะคะก็เลยมานอนนะคะนอนนะคะพักผ่อนนะคะจัดประชุมกันกับแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ นะคะชีวิตที่เปลี่ยนไปมันเป็นเพราะว่าครูเริ่มต้นจากการนะคะที่สตาร์ทความสุขก่อนสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครูสิตาวันนี้นะคะ นะบอกหนูก่อนแบบนี้ค่ะยถากรรมไม่มีจริงค่ะนะคะยถากรรมไม่มีจริงนะคะ ไม่มีจริงนะคะใครบอกว่าเราต้องจนตลอดชาติครูขอเถียงใจขาดดิ้นนะคะเพราะครูเองเป็นคนหนึ่งที่มีคนทักครูว่าเป็นแบบเวรกรรมหนักมากเลยนะคะเวรกรรมหนักมากดูแล้วจะรวยไม่ได้เนาะยถากรรมเยอะเนาะนะคะแต่หลังจากครูนะคะเริ่มเปลี่ยนตัวเองนะคะใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจากคนติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทนะคะพี่วิกฤตเป็นโอกาสเป็นจาก20 บาทขึ้นหลักล้าน3 เดือนซื้อบ้านเงินสดนะคะ5 เดือนนะคะซื้อรถ5 เดือนซื้อบ้านนะคะ5 เดือน6 เดือนซื้อรถนะคะเหตุเกิดเพราะรู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดซึ่งมันเปลี่ยนง่ายมากมันเปลี่ยนง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาดูครูวันนี้นะลูกนะไปขอคลิปคนดังขอโชว์มหากาพย์21 วันนะคะ นะคะมาลองเปลี่ยนวิธีคิดก่อนนะคะถ้าหนูอารมณ์ดีไม่ได้นะทำให้ตายก็ไม่รวยนะคะเพราะว่านะคะอารมณ์ดีนั่นหมายความว่าชีวิตหนูนะคะจะดึงดูดเรื่องราวดีๆหนูมีความสุขนะคะ ติดไหมคะ ตอนนี้ชัดไหมนะคะ เดี๋ยวครูเช็คนิดนึงนะคะเพราะเอิญสัญญาณมันขาดเมื่อกี้ นะคะชัดไหม <laughs> ชัดไหมลูก เดี๋ยวรอนะคะทุกคนพิมพ์ก่อนว่าชัดนะคะครูจะเริ่มต่อเลยนะคะ ครูนะคะเพิ่งรู้ว่ารหัสลับของความสำเร็จที่แท้จริงคือการที่เราต้องไขกุญแจนะคะกุญแจของความสุขก่อนคุณเชื่อไหมคะว่าหลายๆคนนะคะมักจะตามหานะคะว่าเอ๊ะฉันต้องไปเปลี่ยนนะคะการศึกษาหรือเปล่าฉันต้องไปอัพปริญญาขึ้นหรือเปล่าครูเองจบแค่ม.6 ค่ะครูเองนะคะไม่มีแต้มต่อทางสังคมค่ะแฟนก็ไม่ได้รวยเราก็ไม่ได้รวยพ่อแม่เราก็ไม่ได้รวยนะคะไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่รวยนะคะจนยันปีที่แล้วแหละค่ะนะคะจนมารู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดกุญแจแรกที่ครูไขประตูนะคะเข้าสู่ความสำเร็จคือกุญแจของการคิดให้น้อยสนุกให้มากมันให้เยอะๆครูเปลี่ยนชนิดที่ว่านะคะเรื่องลบทั้งปวง bye bye ลาก่อนนะคะ goodbye ความโชคร้ายแล้วก็ say hi ความโชคดีนะคะ goodbye ความโชคร้ายนะคะแล้วก็ say hi ความโชคดีนะคะครูเริ่มเปลี่ยนที่ตรงนี้ก่อนค่ะแต่เมื่อก่อนครูทำไม่ได้เลยนะคะครูเครียดครูทุกข์ครูทรมานค่ะครูเหนื่อยเหลือเกินกับชีวิตที่ผ่านมาค่ะครูนะคะเอาอดีตนะคะมาร้องห่มร้องไห้นะคะแล้วก็เอานะคะน้ำตาแห่งความอาลัยนะคะพ่วงต่อไปนะคะยัน อนาคตเลยแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งไม่ได้ครูบอกไม่เกี่ยว ถ้าคุณเชื่อแบบนั้นแล้วคุณมีความสุขคุณก็เชื่อไปค่ะแต่ดิฉันนะคะพิสูจน์ด้วยกฎวิทยาศาสตร์ค่ะรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเปลี่ยนที่ตัวเองค่ะเปลี่ยนกุญแจดอกแรกคืออนุญาตตัวเองมีความสุขก่อนอนุญาตตัวเองนะคะมีความสุขก่อนอนุญาตตัวเองให้สนุกมีความสุขมันมากๆกับการใช้ชีวิตค่ะนะอนุญาตตัวเองในด้านที่3คืออนุญาตให้ตัวเองนะคะประสบความสำเร็จแบบสปื๊ดสปาร์ตมากเลย อนุญาตให้ตัวเองนะคะสำเร็จแบบสปื๊ดสปาร์ตมากเลย เข้าใจไหมคะครูไม่ต้องการเปลี่ยนชีวิตในระยะเวลาอีก10 ปีแต่ครูต้องการเปลี่ยนชีวิตมันเดี๋ยวนี้เลยนะคะครูต้องการเปลี่ยนชีวิตเพราะครูเชื่อในกฎของจักรวาลค่ะครูเชื่อว่าทำดีต้องได้ดีค่ะแต่ระหว่างนั้นก่อนหน้านั้นเราทำดีค่ะแต่เราดันรู้สึกไม่ดีเข้าใจโมเมนต์ไหมไปทำบุญเข้าวัดค่ะออกจากวัดมาก็ด่าผัวด่าลูกค่ะหงุดหงิดหัวเสียค่ะ นั่งสมาธิเสร็จออกจากสมาธิก็หงุดหงิดคนอื่นค่ะ เนี่ยนะคะอารมณ์ความรู้สึกเราไม่ได้คุมอารมณ์ความรู้สึกระหว่างวันของเรากลับกันค่ะพอรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเรา control อารมณ์และความรู้สึกของเราเรา control อารมณ์และความรู้สึกของเราเรา control อารมณ์และความรู้สึกของเราให้อยู่ในแดนบวกค่ะเท่านั้นค่ะสุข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  ในวันที่ติดลบ10 ล้านค่ะ เครียดไหมคะคุณว่าคนที่จะฆ่าตัวตายมันเครียดไหมคะ เครียดอยู่แล้วค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่ครูมีค่ะเอาวะถ้านี่คือทางรอดกูจะแกล้งมีความสุขดู แต่ไม่ได้แกล้งแบบแสยะแกล้ง ยิ้มแต่ในใจมันคิดอะไรอยู่โนค่ะครูนะคะเข้าใจว่านี่คือกฎค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้อยู่แก่ใจตัวเราคืออารมณ์ความรู้สึกตัวเองคุณโกหกตัวเองไม่ได้ คุณรู้ว่าคุณสุขมันก็คือสุขอ่ะคุณรู้ว่าคุณแอบไม่สุขมันก็คือแอบไม่สุข เข้าใจโมเมนต์ไหมคะ ครูอนุญาตตัวเองมีความสุขก่อนเลยประตูแรกเลยนะคะอนุญาตตัวเองสุขแม่งตลอดเวลาเลย ก่อนหน้านั้นล่ะคะทุกทรมานมาเหลือเกินค่ะจนเกือบจะฆ่าตัวตายแล้วคุณเข้าใจโมเมนต์ไหมคะ พอเราเริ่มสุขค่ะมันเริ่มเปิดประตูบานที่หนึ่งค่ะประตูแห่งความสุขมันถูกเปิดขึ้นค่ะอะไรมันมองเห็นมันก็เบ่งบานไปหมดค่ะนะความสำเร็จมันเริ่มเบ่งบานขึ้นแต่เกิดจากประตูของความสุขค่ะปราศจากประตูแห่งความสุขไม่ต้องทำอะไรแล้วแม่มึง มันมองเห็นแต่มืดดำเหี่ยวเฉาขมุกขมัวขมุยขมย แต่ครูสิตาค่ะมองโลกใหม่ค่ะเฮ้ยมีความสุขว่ะเฮ้ยชีวิตดีมากเลยว่ะคือครูเป็นคนที่พูดไทยเป็นไทยได้เข้าใจง่ายมากนะคะคนต่างชาติยังฟังครูเข้าใจเลย เข้าใจไหมว่าให้ตัวเองอนุญาตตัวเองเปิดแบบเซเว่นอีเลฟเว่นด้านความสุข get ไหมคะ อนุญาตเปิดสวิตช์ความสุขตัวเองไขกุญแจความสุขของตัวเองแบบ 7-Eleven เปิดแม่ง24 ชั่วโมงเมื่อก่อนล่ะคะทุก24 ชั่วโมงสุขล่ะ1 วินาที คนอื่นหันมายิ้มกูก็ยิ้มด้วยไปแค่นั้นละ <laughs> หุบเร็วมากพอรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอ่ะไม่บอกกูตั้งแต่5 ขวบกูรวยตั้งแต่5 ขวบแล้วไม่รู้ว่าความสุขนำมาซึ่งความสำเร็จ เข้าใจโมเมนต์ไหมคะลูกวันนี้ถามตัวเองก่อนค่ะว่าวันนี้นะคะหนูเปิดความสุขของหนู วันหนึ่งกี่นาทีลูก คำถามคือหนูเปิดความสุขให้กับชีวิตตัวเองในแต่ละวันกี่นาทีลูก ถ้าทุกข์มากกว่าสุขทำใจลูกไปซื้อยาทำใจกินนะลูกนะ28 โหลนะคะเคราะห์กรรมก็ยังไม่หมดเลย แต่ถ้าสุขมากกว่าทุกข์ เองเริ่มดีแล้วและถ้าสุขมากจนไม่มีทุกข์เลยเองเปลี่ยนชีวิตตั้งแต่วันนั้น วันนี้ก็เปลี่ยนค่ะ พูดเข้าใจง่ายไหมคะ ง่ายที่สุดในปัตตภีก็มีแม่นี่แหละลูกเอ้ย ง่ายที่สุดในปัตตภีค่ะเช็คตัวเองค่ะเอ้ยวันนี้กูเปิดความสุขกูกี่ชั่วโมงแล้วปะอ๋อเผลอโมโหผัวตั้งแต่เช้ายันมืดเลยยังงอนผัวอยู่เลยอะทำใจค่ะอนาคตวันต่อไปนะคะ ก็เป็นอย่างที่ปล่อยไว้นั่นแหละ มันทำงานเที่ยงตรงมากค่ะเหมือนหนูนะคะชาร์จแบตไว้ยังไงโทรศัพท์มันก็เข้าแบตแต่หนูชาร์จด้านดีหรือด้านเสียให้กับตัวเราล่ะถ้าร่างกายเราเปรียบเหมือนโทรศัพท์หนูชาร์จแบตอะไรเข้าตัวเองล่ะชาร์จแบตลบก็รับไปสิเปิด Facebook มาก็เจอแต่เรื่องลบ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 ไปที่ทำงานก็เจอลบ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 เพื่อที่ทำงานก็ลบลบลบรวมถึงตัวกูก็ลบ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  ตามสบายลูกกอดยถากรรมต่อสำหรับใครที่ต้องการหมดเคราะห์กรรมนะคะเสกสร้างชีวิตเนรมิตชีวิตใหม่นะคะด้วยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคุณถูกต้องแล้วค่ะเจอถูกช่องมากๆเพราะครูเองเป็นหลักฐานตัวจริงแห่งจักรวาลค่ะบ้านรถธุรกิจทุกอย่างนะคะแม้แต่ห้องเช่านี้จักรวาลก็เนี่ยห้องที่มานอนคืนเนี่ยจักรวาลก็ออกให้ครูค่ะครูไม่ได้ใช้เงินตัวเองเชื่อไม่เชื่อแล้วแต่ค่ะตอนนี้รอดแล้ว อยากบอกค่ะว่าวันนี้ถ้าคุณเผลออนุญาตเปิดปิดสวิตช์ความสุขของคุณ อยากเปิดก็เปิดอยากปิดก็ปิดทำใจค่ะรักก็ปิดรักก็เปิดยอดก็เริ่มลงธุรกิจก็เริ่มลงชีวิตก็เริ่มลงความรักก็เริ่มลงสุขภาพก็เริ่มลงเอาที่สบายใจเอาที่เบิกบานคุณสามารถเช็คตัวคุณได้ค่ะว่า1 เดือนที่ผ่านมาคุณสุขหรือทุกข์มากกว่ากัน ค่าเฉลี่ยถ้าทุกข์มากกว่าสุขทำใจค่ะยังไงก็ต้องตามเวรตามกรรมอยู่แล้วเก็ตไหมเพราะนี่คือกฎวิทยาศาสตร์กลับกันค่ะค่าเฉลี่ย1 เดือนที่ผ่านมาเฮ้ยสุขมากกว่าทุกข์ยังไงผลลัพธ์คุณมันก็ต้องสุขมากกว่าทุกข์มานิดนึงเพราะมันยังมีลบมาหักล้างกันเคลียร์ไหมคะ ถ้าสุขมากกว่าทุกข์มานิดนึงมันก็อาจจะมีชีวิตดีขึ้นมานิดนึงคือรอดตายประทังไปอีก1 เดือนน่ะรอดตายคือยังดีว่าบวกมากกว่าลบไงทันไหมคะกลับกันค่ะถ้าคุณบวกขาดนะแล้วลบแทบไม่มีชีวิตคุณพลิกชีวิตค่ะ โอ้โหสุดยอดคลิปจริงๆเลยอะแม่สิตาเนื้อตายแล้วเทวดามาโปรดจริงๆพวกคุณ เก็ตไหมคะราชินีแห่งกฎจักรวาลรู้แจ้งแทงทะลุพูดปุ๊บเข้าใจปั๊บเข้าสู่จิตใต้สำนึกรับรู้รับทราบทำงานทันทีทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเราแม่งมีความสุข ทำอย่างไรก็ได้ให้รักษาหัวใจเราเปิดแบบ 7-Eleven ทำยังไงก็ได้ให้ I am very happy นะคะ อย่าให้ครูพูดอะไรภาษาอังกฤษเยอะนะคะ I am happy and lucky girl นะคะทำอะไรมันก็เปลี่ยนชีวิตครูกล้าท้าเลยค่ะถ้าหนูทำชีวิตบวกขาดนะคะตลอดเวลานะคะ1 เดือนชีวิตก็เปลี่ยนเปลี่ยนวันนี้ก็เปลี่ยนค่ะ พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนบะเรื่องก็เปลี่ยนบะลืนก็เปลี่ยนบะลืนก็เปลี่ยน3 เดือน5 เดือนหมดหนี้หมดสิน1,000,000%ทำมาหากินด้วยค่ะหาธุรกิจที่รวยได้ค่ะสร้างงานที่รวยได้ค่ะ ทันไหมคะ สุดยอดคลิปไหมคะวันนี้หนูตื่นรู้สุดๆก็ถามตัวเองค่ะเปิดสวิตช์อะไร ทำใจนั้นลูกนะถ้าเปิดบวกเปิดลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบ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 อ่ะอยู่ที่เดิมเถิดโยม ไหว้พระสวดมนต์ไปรวยหรือยัง ไม่ใช่พระสงฆ์องค์เจ้าไม่อยากช่วยนะแต่โยมนะบวกเหลือเกินลบบ้างบวกบ้างลบบ้างบวกบ้างลบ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 บวกลบลบลบบวกลบบวกลบลบบวก แล้วมันจะรวยยังไงมันจะประสบความสำเร็จยังไง เฉลี่ยชีวิตตัวเองเอาเองค่ะเอาที่เบิกบานนะคะครูสิตาไม่บังคับตอนนี้ครูสิตาร่าเริงสุดขีดมากนะคะตอนนี้เรียกครูว่าครูสิตาผู้เบิกบานนะคะไม่ใช่ครูสิตาผู้ร่าเริงเบิกบานมากนะคะเลเวลมากกว่าร่าเริงนะคะครูสิตาผู้เบิกบาน นะคะชีวิตเปลี่ยนเมื่อคุณเริ่มเบิกบานในดวงจิตชีวิตเปลี่ยนเมื่อคุณเริ่มมีความสุขในแววตาชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะเมื่อคุณเริ่มมีความสุขที่รอยยิ้มชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะเมื่อคุณเริ่มมีความสุขกับการทำงานของคุณชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะเมื่อคุณเริ่มมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะเมื่อคุณรู้จักดูแลตัวเองมากขึ้นชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะเมื่อคุณเริ่มมองคนรอบข้างว่าโชคดีที่เขายังอยู่กับเราชีวิตคุณเปลี่ยนค่ะที่คุณเปิดไปในกระเป๋าเอ้ยยังเจอตังค์ว่า เก็ตไหมคะ นะครูสิตาผู้เบิกบานมาบอกคุณวันนี้นะในฐานะที่ครูเองนะคะเป็น champ of the champ นะคะ <laughs> ในการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะเพราะจากคนติดลบ10 ล้านค่ะขึ้นมานะคะมีเงินล้านใน1 เดือนโดยที่ไม่ได้ใช้เงินลงทุนตัวเองเลยใช้กฎจักรวาลล้วนค่ะขอโทษนะคะ ไม่ได้เรียนทฤษฎีอะไรที่คนอื่นเขาต้องดิฉันไม่ได้ทำการตลาดมนุษย์ธรรมดาค่ะ ดิฉันไม่ได้ทำการตลาดมนุษย์ปกติเลยค่ะที่คนอื่นเขาต้องไปเรียนคอนเทนต์ไปเรียนโปรโมตตัวเองคุณจะเห็นว่าครูสิตาแทบจะไม่ได้โปรโมทเพจนี้เลยค่ะโด่งดังเพราะคือของจริงค่ะ ไม่ดิฉันไม่เคยไปไลฟ์กับครูบาอาจารย์ท่านใดมาเชิดชูดิฉันค่ะ ดิฉันสร้างตัวเองขึ้นมาค่ะจากการเรียนรู้ฟรีๆแบบพวกคุณนี่แหละค่ะ เสร็จแล้วดิฉันก็สร้างชีวิตดิฉันก็สร้างผลลัพธ์ค่ะทะลุทะลวงทะลุไปดาวกาแล็กซี่แล้ว นะคะ ครูที่ดิฉันเคยไปเรียนกับเขาเมื่อก่อนนะคะขอบอกว่าเข้ามาเรียนกับครูสิตา นะคะเข้ามาชื่นชมครูสิตาเยอะมากค่ะครูที่เราเคยไปเรียนเป็นลูกศิษย์เขาเมื่อก่อนค่ะ เขากลับมาชื่นชมเรานะคะเราเคยไปเรียนคอร์สแคมป์กับเขาด้วยซ้ำแต่เขาไม่รู้เขาจำไม่ได้ว่าเราเคยไปเรียนคอร์สแคมป์กับเขาค่ะ แต่เราจำเขาได้เพราะเราเคยเป็นนักเรียนคนหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ แต่วันนี้ด้วยผลลัพธ์ชัดแจ้งแทงทะลุค่ะมันดึงดูดกันเองค่ะ ทำให้โค้ชระดับเอเชียนะคะโค้ชระดับเอเชียนะคะเข้ามาเม้นครูสิตานะคะเข้ามา inbox ขอนะคะเข้ามา inbox ชื่นชมนะคะขอบพระคุณมากๆเลย ขอบพระคุณนะคะที่ช่วยกันส่องสว่างนะคะคนด้านบวกเขาไม่อิจฉากันหรอกค่ะ ขอบคุณตัวเองค่ะที่สำเร็จเร็วขอบคุณตัวเองที่สำเร็จใหญ่ขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจสำเร็จแบบสปื๊ดสปาร์ตค่ะ ครูไม่ได้เก่งค่ะแต่ครูรู้ เทคนิคครูไม่ได้เก่งค่ะแต่ครูเจอทางลัดครูไม่ได้เก่งค่ะแต่ครูทำสุดชีวิตครูไม่ได้เก่งค่ะแต่ครูรู้ว่ามันคือ โคตรโคตรโคตรทางลัดเลยโอเคมีความสุขเองเหรอโอเคครูก็โพสต์สินค้าครูด้วยความสุขค่ะครูขยายใจครูว่าสินค้าครูไปทั่วโลกครูมีความสุขกับการใช้ชีวิตของครูค่ะครูมีความสุขกับเส้นผมหนังศีรษะขนตาขนคิ้วใบหน้ารอยยิ้มเพจผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ค่ะ ครูมีความสุขมันในทุกๆด้านของชีวิตค่ะแต่เมื่อก่อนไม่เคยค่ะ หงุดหงิดแฟนหงุดหงิดลูกหงุดหงิดทุกอย่างค่ะหงุดหงิดพ่อหงุดหงิดแม่หงุดหงิดทุกอย่างค่ะชีวิตล้มเหลวเกือบฆ่าตัวตายค่ะ เพราะผลลัพธ์มันชัดแจ้งแทงทะลุมากพอเชื่อ ไว้ไม่เสียหายไหมลองถามตัวเองค่ะครูไม่เคยบังคับให้เราต้องมาเชื่อครูค่ะแต่สิ่งที่ครูบอกนี่คือทางรอดที่ครูรอดค่ะครูสำเร็จไวกว่าแสงอีกค่ะ1 เดือนประสบความสำเร็จนะคะ100 ล้านเท่าตั้งแต่เดือนแรกจากคนติดลบ10 ล้านถ้าครูมานะคะใช้หนี้หมดไป1 ล้านครูประสบความสำเร็จขึ้นมาละเท่าไหร่ ลองคิดเอาทำไมถึงประสบความสำเร็จ100 ล้านเท่าตั้งแต่เดือนแรกเหตุเกิดเพราะใจมันถึงเพราะใจมันใหญ่เพราะมันไว้ใจเพราะมันรู้ว่านี่คือทางลัดหลายคนไม่เชื่อว่ามันคือทางลัดค่ะเวลาคุณเดินไปสักพักหนึ่งค่ะคุณจะเจอคนค่ะระหว่างที่คุณจะกำลังเดินสู่หนทางของการประสบความสำเร็จหลุมพรางคือคุณจะเจอคน 95% มาเชิญคุณออกไปอยู่ภาวะปกติค่ะแต่คุณน่ะจะพิสูจน์ใจคุณว่าคุณจะไปไหมระหว่างที่คุณครูนะคะจะเปลี่ยนชีวิตพ่อแม่พี่น้องครูทุกคนห้ามครูหมดค่ะ มึงบ้าหรือเปล่าประสาทแดกอยู่แบบเงียบๆได้ไหมกูจะบ้าตายเพราะมึงเนี่ยบ้ามึงบ้าอะไร แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะครูบอกตัวเองว่า let it go ถ้านี่คือทางรอดของกูกูจะให้สุดชีวิตถ้านี่คือทางรอดของกูกูคนเดียวจะพลิกวงตระกูลครอบครัวกูกูคนเดียวนี่แหละกูจะเปลี่ยนชีวิตกูครอบครัวกูลูกกูตระกูลกูและกูก็ทำมันได้ค่ะ ถ้าความสุขมันจะทำให้ฉันประสบความสำเร็จฉันจะสุขให้สุดถ้าวันนี้ฉันหัวเราะแค่นี้มันจะประสบความสำเร็จมาเท่านี้พรุ่งนี้ฉันจะหัวเราะมากกว่าเดิมค่ะ ครู up level ตัวเอง every day and every time ค่ะ every day and every time ค่ะ ตลอดเวลาค่ะในทุกๆวันเลย คนอื่นจะทำไงเอาที่เบิกบานค่ะดิฉันไม่สนค่ะเก้งกวางบัชนีมาขัดแก้ขัดค่ะเอาที่เบิกบานกูก็จะกระโดดข้ามแล้วไปอยู่ดี never never die ค่ะ คนบนโลกนี้มีคนสำเร็จและไม่สำเร็จคุณอยากล้มตายแบบคนไม่ประสบความสำเร็จคุณก็ปล่อยเขาไปค่ะแต่ดิฉันไม่เอาค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ครูประสบความสำเร็จมากกว่าค่ะเพราะครู up level ตัวเอง every day and every time ค่ะ ไม่ได้สนใจว่าคนอื่นจะอิจฉาหรือเปล่าไม่สนค่ะเราไม่ได้จะทำตัวให้คนอื่นอิจฉาค่ะเขาอยากอิจฉาในเรื่องของเขาห้ามคนอื่นไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งค่ะเราห้ามตัวเราได้เว้ยเฮ้ยมึงอย่าไปอิจฉาแบบเขามึงอย่าไปทำขึ้นแบบเขามึงอย่าไปคิดลบแบบเขาเฮ้ยมึงมีความสุขมึงมีความสุขจงเบิกบานมึงจงเบิกบานมึงจงเบิกบานมึงจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสิตาจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสิตาจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสิตาสิตา ไปต่อสิตา let it go สิตาไปต่อสิตา let it go be happy now I am happy I lucky go บอกตัวเองแบบนี้ และไปมันให้สุดค่ะ อย่าเผลอตกหลุมค่ะอย่ากลับไปเป็นคน 95% แม่งโคตรลำบากเลยครูบอกตัวเองแบบนี้ค่ะ เพราะครูเคยจะฆ่าตัวตายทั้งครอบครัวค่ะ เพราะครูเคยประสบความล้มเหลวในทุกๆด้านมาก่อนค่ะครูจึงกลัวการกลับไปเป็นมนุษย์ปกติค่ะครูจึงกลัวค่ะที่จะกลับไปทุกข์ทรมานครูจึงกลัวค่ะที่ครูจะกลับไปต้องไปนั่งร้องไห้น้ำตาเป็นสายเลือดค่ะ ครูไม่เอาเวลาของพ่อแม่ครูมาล้อเล่นค่ะ ครูไม่เอาเวลาของลูกครูมาล้อเล่นค่ะแล้วรวมถึงครูไม่เอาเวลาตัวเองมาล้อเล่นค่ะเพราะครูไม่รู้พรุ่งนี้ครูจะกลับไปกอดลูกได้หรือเปล่า ครูไม่รู้พรุ่งนี้ครูจะมานั่งไลฟ์สดกับเราหรือเปล่าเราจึงเห็นว่าครูสิตาออกมาตลอดเวลาค่ะครูต้องการให้ค่ะ ถ่ายวิชาออกจากตัวไม่เคยหวงค่ะถามลูกศิษย์ได้ค่ะ ลงคอร์สแคมป์สัมมนาอะไรมึงอยากไปสอนเอาเลยเอาที่สบายเอาที่เบิกบานมึงอยากไปเปิดคอร์สเอาเลยเอาที่เบิกบาน เห็นไหมคะเพราะเรารู้ว่ายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมียิ่งทำยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งมีจักรวาลติดหนี้ครูเป็นพันชาติแล้วค่ะ เหตุเกิดเพราะเราแม่งเบิกบานคนเดียวรวยแม่งยันเงาจนถึงพวกเราตอนนี้ไง ถูกไหมคะเรามาร่วมอยู่ในสถานีความสุขของครูสิตาค่ะมาเบิกบานชื่นมื่นด้วยกันค่ะเช็คตัวเองค่ะเปิดอารมณ์ความสุขสถานีความสุข24ชั่วโมงโอเคถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตถ้าคุณไม่อยากเปลี่ยนก็ทำแบบเดิมสุขๆทุกๆต่อไป นะเพราะครูเปลี่ยนอารมณ์ชีวิตครูจึงเปลี่ยนค่ะเพราะครูเปลี่ยนอารมณ์ชีวิตครูจึงโคตรโคตรเปลี่ยนเพราะครู up level อารมณ์ครูค่ะครูจึงโคตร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 เปลี่ยนค่ะครูไม่เคยเอาตัวเองอยู่เลเวลเดิมค่ะ ดังนั้นคุณดูมหากาพย์21 วันกับปัจจุบันนี้คุณถึงเปลี่ยนชีวิตเร็วค่ะบางคนลูกศิษย์เพิ่งมาค่ะเดือนเดียว สร้างรายได้500,000 ล้านหนึ่งตั้งแต่เดือนแรกเลยบางคนสร้างรายได้50 ล้านตั้งแต่เดือนแรกเลย ทำไมเพราะเขาดูเป็นค่ะดูมหากาพย์21 วันใครที่เพิ่งมาดูใหม่ดูมหากาพย์21 วันดูแล้วทำค่ะสลับกับการดูคลิปแบบนี้หน้าเพจแบบนี้โดยเฉพาะนะคะ เดชคัมภีร์แก้กรรมเดชคัมภีร์เนรมิตชีวิตใหม่นะคะต้องไปดูเลยนะคะเด็ดมากๆเลยครูให้ฟรีอยู่ที่หน้าเพจ และสำหรับใครที่ไปเรียนนะคะแล้วได้ผลลัพธ์พลาดไม่ได้เลยนะคะกับสุดยอดคอร์สนะคะ สร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงกับครูสิตานะคะซึ่งคอร์สนี้ครูบอกเลยว่ามันคุ้มมากค่ะหนูเรียนคอร์สนี้นะคะหนูเอาไปเปลี่ยนชีวิตหนูได้เลยตลอดกาลค่ะหนูจะไม่รู้เลยว่าตัวเองเอ้าเราเผลอไปหล่นอยู่ที่อารมณ์อย่างไรเราจะนำอารมณ์เราขึ้นสู่คลื่นที่ดึงดูดได้อย่างไรนะคะต้องไปลงคอร์สนี้นะคะซึ่งราคานี้นะคะคอร์สนี้นะคะจากราคา 89,000 บาทนะคะครูโปรโมชั่นอยู่นะคะวันนี้ 20,000 บาทนะคะ 20,000 บาทสำหรับสร้างอารมณ์อย่างไรให้สำเร็จจริงนะคะ 20,000 บาทนะคะจาก 89,000 บาทอยู่ 20,000 บาทวันนี้ add ไปที่ไลน์ @coach_sita เรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงค่ะครูสิตามีค่าตัวแพงมากค่ะเพราะสอนไทยเป็นไทยเข้าสู่จิตใต้สำนึกปุ๊บทำงานเราเปลี่ยนชีวิตทันทีค่ะเห็นไหมคะเราจะเห็นลูกศิษย์ครูนะคะ inbox มาบอกครูเองค่ะ1เดือนสร้างยอดธุรกิจ50 ล้านเป็นไปได้อย่างไรคะเป็นไปแล้วค่ะเพราะเขาเรียนกับคนที่ประสบความสำเร็จเร็วและประสบความสำเร็จจริงค่ะและพูดแบบรู้แจ้งแทงทะลุค่ะไม่ได้บังคับให้เชื่อค่ะไม่ต้องลงค่ะถ้าเรียนฟรีไม่เห็นผลก็ไม่ต้องลงทุกกรณีค่ะและอีกนะคะมินิแคมป์อันนี้เด็ดมากค่ะการเรียนออนไลน์กับเรียนสดไม่เหมือนกันเพราะว่าพลังการตื่นตัวตื่นรู้ของคุณไม่เหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการพลังการตื่นรู้แบบ spark พลังพลาดไม่ได้จริงๆค่ะกับการตลาดเหนือมนุษย์นะคะภาคพิสดารนะคะในวันที่ 23 กันยายนที่โรงแรม Prince Palace นะคะค่าคอร์สมูลค่า 99,000 บาทครูสิตาจัดถูกมากๆค่ะและคอร์สนี้นะคะจะขึ้นราคาทุกวันนะคะวันนี้ครูโปรโมชั่นนะคะอยู่ 7,900 บาทนะคะจาก 99,000 บาทนะคะเป็นการเรียนสด 7 ชั่วโมงค่ะที่จะดีดพลังในตัวคุณค่ะในตัวเรามีสนามไฟฟ้ามีสนามแม่เหล็กอยู่นะคะมีประจุบวกประจุลบเต็มไปหมดแต่การเข้าสนามแม่เหล็กจะเป็นการเพิ่มพลังประจุบวกคุณให้มัน spark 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 ค่ะให้มันผลิดอกออกผลและดึงพลัง นะคะ นะถ้าเกิดใคร นะคะ <laughs> สัญญาณแรงนะคะไม่ได้ไปพลาดหนักมากค่ะนะคะวันนี้ 7,900 บาท add ไปที่ LINE @coach_sita ค่ะไม่เคยได้ยินวันนี้ไปดูคลิปคำว่า Neuron ไปดูภาพยนตร์ The Secret ก่อนนะคะเรียนฟรีไม่ได้ผลอย่ามาค่ะขึ้นราคาทุกวันค่ะตัวนี้เป็นมินิสัมมนานะคะมินิแคมป์เลยสุดยอดมากนะคะพรุ่งนี้นะคะเจอกันแน่นอนนะคะกับราคา 1,900 บาทนะคะกับนะคะการตลาดเหนือมนุษย์ภาคพิสดารนะคะไลฟ์ทุกวันเด็ดทุกวันเจ๋งทุกวันค่ะเรียนฟรีไม่ได้ผลอย่าลงค่ะแต่ถ้าเรียนฟรีแล้วได้ผลแล้วไม่ลงนั่นคือพลาดค่ะนะคะยิ่งเปิดคอร์สราคานะคะยิ่งใกล้วันราคายิ่งแพงยิ่งเปิดคอร์สแล้วโดยเฉพาะคอร์สออนไลน์นะคะถ้าเปิดคอร์สแล้วนะคะยิ่ง work มากเท่าไหร่นะคะราคายิ่งสูงนะคะเพราะครูมีค่าตัวที่แพงที่สุดในโลกดังนั้นเนี่ยไม่เรียนไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าไม่ได้ขาดแคลนค่ะชีวิตดีมากๆเลยนะคะอยากบอกพวกเราว่าความสุขเสกได้ทุกอย่างจงเอา กุญแจวิเศษที่ครูให้วันนี้ ไปเปิดกุญแจทุกอย่างในชีวิตเรา จงเริ่มต้นทุกอย่างด้วยความสุขค่ะ จงเริ่มต้นทุกอย่างด้วยความสุขค่ะ จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเถิดหนานะคะ วันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์อย่าลืมนั่งสมาธิก่อนนอนนะคะ แอดไปที่ไลน์แอดโค้ด _sita อธิษฐานจิตก่อนนะคะ ถ้าเรียนฟรีกับครูไม่ได้ผลก็อย่ามาลงนะคะ ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินมาลงนะคะ เอากำไรจากการเรียนฟรีนี่แหละนะคะ ไปลงคอร์สกับครูค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ love you ทุกคนค่ะ มั่นใจว่าพวกหนูจะเปลี่ยนชีวิตแน่ๆกับคลิปนี้ค่ะ ไปแล้ว ขอบคุณมากลูก Love you เย้ เย้เย้